ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Anime World Tower Defense ใน map ที่ทุกคนชอบมากในช่องผมนั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาของจากด่าน BOSS RUSH นั่นเองนะครับผมโดยการตัวที่เราต้องใช้นะครับคือไม่มีเชี่ยอะไรเลยนั่นเองนะครับผมผมจะไปแบบตัวเปล่าเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะง่ายๆก็คือท่านผู้ชมสามารถ เอ เอฟ เค หาของ Evo ตัวจากด่านนี้หรือ เอ เอฟ เค ฟาร์มตังฟาร์มเวลได้เลยนะครับผมโดยการยืนเฉยๆครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมอยากที่จริงผมอยากหาเซตที่ไม่มีตัวเลยนะแต่ทุกเซตผมใส่ตัวละครไปหมดแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอย่างนั้นผมจะเดินไปเข้าห้องด้วยตัวเปล่าเลยแล้วกันนั่นเองนะครับผม โอเค แล้วเราตัดเข้าไปในด่านแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมผมจะเริ่มทำการเล่นระดับ insane ด้วยนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันแล้วนะครับถ้าใครใช้ auto click ไม่ต้องกด auto click speed กับ auto click เออไม่ต้องกด auto click ไว้ที่ speed กับ auto click ที่เอาไว้ skip นะครับผมให้กดเอาไปตรง skip ด้านบนนี้เลยนั่นเองนะที่ผมจิ้มไปตะกี้นะครับผมแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ auto click เนาะถ้าใครใช้ auto click ก็ใช้แค่สองปุ่มนะครับผมปุ่มกด skip ตรงนี้ปุ่มกด replay ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการ timelapse ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะว่าเราจะได้โทเค็นตอนไหนนั่นเองนะครับผมนี่ผมใช้สูตรนี้แหละครับฟาร์มโทเค็นได้ เจ็ดสิบแปดสิบ อันเลยนะครับผมรีบทำกันก่อนแอดมินจะมาแก้นะครับผมนะไปเดี๋ยวผม timelapse เลยแล้วกันนะครับว่าผมจะได้โทเค็นตอนไหนนั่นเอง โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาแล้วนะตอนนี้ผมแบบเล่นครั้งเดียวออกในกันทีเดียวนะนะครับผมผมบอกเลยว่าคำว่าสูตรนี้เอาไปใช้กันได้นะแล้วผมจะเล่นสักสามครั้งแล้วกันนะเพื่อไม่ทำให้คลิปมันสั้นเกินไปนะผมว่าคลิปผมแม่งยังไม่ถึงสองสามนาทีเลยไอ้เหี้ยอย่างนั้นแหละผมทำการเล่นสักสองสามครั้งแล้วกันนะมาดูกันว่าในสามสี่ครั้งเนี้ยสามครั้งแล้วกันว่ามันจะมีโอกาสออกเยอะไหมนั่นเองนะครับผมแต่ครั้งแรกออกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการทำแลบให้แล้วกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่ตาสุดท้ายกันแล้วเนาะสำหรับที่ผมจะ test ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมผมจะทำการไปขอทำการถ่ายหน้าปกคลิปก่อนแล้วกันนะครับผมระหว่างผมกำลังนั่ง เอ เอฟ เค ผมลืมถ่ายหน้าปกคลิปครับท่านผู้ชมผมจะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันสวยดีว่ะผมชอบ โอเค ตรงนี้เนาะ ทำเป็นหน้าปกคลิป ผมว่าผมต้องซูมเข้าไป อย่างนี้ไหม ท่านผู้ชมคิดว่าแบบไหนสวยกว่ากันถือก็คงตอบผมไม่ได้หรอก เพราะตอนที่ผม on คลิปนี้ไปแล้ว ผมก็คงทำเสร็จแล้ว โอเค แบบนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค โอเค อย่างนั้นเราไปต่อครับผม เล่นต่อ นะแล้วก็ชิวๆครับผม ผมบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับผม ถ้าแอดมินเขายังไม่แก้นะ แต่ก็แนะนำให้รีบทำกันนะครับผม ถ้าแอดมินแก้เมื่อไหร่แล้วก็สูตรนี้ก็เจ๊งเมื่อนั้นแหละครับผม โอเค นี่สูตรนี้ก็สามารถเอาไปฟาร์มจิ๊กซอว์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันมีโอกาสถ้ามันเราไม่ได้ของโทเค็นมันจะ drop จิ๊กซอว์เราครั้งละสามอันนะ ครั้งละสามอันนี่เราเล่นไปฟาร์มทั้งวันเนี่ย เราได้ทั้งตังค์ได้ทั้งเลเวลนะครับผมได้ทั้งจิ๊กซอว์แล้วก็ได้ทั้งโทเค็นผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินตามบอลไปแล้วกันนี่ผมไม่มีอะไรทำแล้วเหงา โอเค วิ่งตามบอลดิ้วดิ้วดิ้วโอ้โหตึงจัดนะครับผมอือชิวๆอะครับ โอ้ยผมแค่ยืนเฉยๆอะโดยไม่ใช้ตัวสักตัวผมก็สามารถฟาร์มโทเค็นได้แล้วครับทุกผู้ชม เพราะโอกาสมันออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อให้เราเล่นไปแทบตายมันก็ออกแค่สามอันแหละครับผมเล่นมากสูงสุดก็แค่สามอัน เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้ของได้เวลได้ตังค์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปสรุปด้านในล็อบบี้กันแล้วกันนะมะผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในล็อบบี้กันแล้วนะครับอาจจะ lag ๆหน่อยนะเพราะมันแบบพวกนี้เอฟเฟกต์เยอะเกินนะครับผมนะสำหรับสูตรนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับผมผมแนะนำให้รีบใช้รีบฟาร์มก่อนที่แอดมินเขาจะปรับนั่นเองนะครับผมถ้า developer เขาปรับเมื่อไหร่แล้วก็ชิบหายเมื่อนั้นนั่นเองนะครับผมสูตรนี้ก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะผมก็ทำการฟาร์มไว้พอตัวนะครับผมแล้วผมก็ไปอีโวบ้างแล้วบางส่วนนั่นเองนะครับนะแนะนำให้รีบไปหาฟาร์มกันนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมหรือ part หน้าอยากให้ผมสอนหาอะไรอีกสอนทำสอน เอ เอฟ เค อะไรอีกคอมเมนต์กันมาเยอะๆครับผมเจอกัน part หน้าครับ bye จ้าเป็นไงตึงนะครับผม